หมานจ้าหมาน โอ้ย ตะมุตะมิเลยพี่น้อง ตะมุตะมิเลยนี่ ปาด งัดเกือบบ่ขึ้น โอ้ๆ เลยจ้ะ เริ่มแรกแหกหมานเลยจ้ะ ดูความงามเขาก่อน ขาแน่นเปียกเลย งามๆ เลยจ้ะ <laughs> กำลังน่าฮัก น่าฮักพี่น้อง แดดก็แยงตาพี่น้อง นี่อีก ลงมาในคลองนี่ อุ๊ย อันนี้ขายาว โอ้โห งามมาก เดี๋ยวขึ้นไปตัดบนโคกเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวไปตัดขาอยู่บนโคกนู่น ยายลงมาตรงเลาะคลองเลาะหนองนี่ มองหาอีกก่อน มันชอบอยู่ในป่าต้นคริสต์มาสแบบนี้จ้ะ สวยงาม อันนี้มันอยู่ในที่ต่ำ มันเชิงจะเป็น เขาเรียกอะไร มันนุ่มอะ ฝนตกวันหนึ่งแล้งไป 6 วันพี่น้องเอ้ย ได้ยินเสียงลมไหม เห็ดก็อยากงอก อยากงอก งามๆ เนี่ย หัวแข็งแป๊ก เขากำลังขึ้นตะมุตะมิ มองไม่ออกเลยว่าเป็นเห็ดอะไร เห็ดผึ้งจ้ะ โอ้ย <laughs> พระสังกัจจายพี่น้อง นี่ขา นี่หัวเด้อจ้ะเด้อ ดอกนี่ก็เอาเดินชน โอ้ย ดู ยายเดินชนเห็ดพี่น้อง เอ้ย ไม่ใช่เดินชน เดินกระเตะ พูดผิดแล้ว ดูดินเพิงๆ ขึ้นอย่างกันนู่น เหมือนกับเห็ดมันกำลังจะเพิงขึ้นนี่แหละพี่น้อง เนาะ พกมีดมาสองเล่มเลยวันนี้พี่น้อง นึกว่าไม่ได้มา ดูไม่ดี อุ๊ย หลุดมือ ดูไม่ดีก็ไม่รู้ว่าเป็นเห็ด เห็ดกำลังขึ้นจ้ะ สวัสดีจ้า อุ้ย แดดร่มลมตก มาสำรวจป่าอีกสักหนึ่งวันเด้อพี่น้องจ้า มาสำรวจป่าเห็ดผึ้ง ทำไมไม่ไปป่าไกลบ้าน มาเลาะบ้านอีกเหมือนเดิม ทำไมถึงบอกว่ามาเลาะบ้าน ถ้าไปป่าไกลบ้านน่ะ ถ้าว่าป่านี่มันไม่ขึ้น ป่าไกลบ้านมันก็ไม่ขึ้น ถ้าว่าป่านี่ขึ้น ป่าไกลบ้านมันก็ขึ้น เริ่มขึ้นแล้วจ้ะ เมื่อกี้ที่ว่าได้สองดอกนั่นแหละ เริ่มขึ้นแล้วเด้อจ้ะเด้อ ก็มาสำรวจดู เดี๋ยวคลิปนี้เก็บเลาะบ้านก่อน พอได้แกงเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวค่อยไปป่าใหญ่ ป่าเห็ดดงใหญ่กัน ทำไมวันนี้ไม่ไปนู่น อันนี้ก็ค่ำแล้ว ตอนนี้ยายสนถ่ายทำ 4 โมงเย็นแล้วค่ะ คุณตาเอารถไปธุระด้วย มันไปไม่ทันแล้วจ้ะ เดี๋ยวคลิปหน้าค่อยเจอกันที่ป่าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ วันนี้ก็มาลุ้นกันต่อก่อนว่าจะได้ไหม เหนือฟ้ายังมีฟ้า มีคนมาเอาก่อนยายสนเมื่อวานนี่เห็นไหม นู่นดอกหนึ่งกำลังดันดินขึ้นพี่น้อง เห็ดกำลังดันดินขึ้นเด้อ ตะมุตะมิอยู่นี่ ยายสนถึงบอกว่าป่าใกล้บ้านนี่ คนแก่แถวนี้เขามาเก็บจ้ะ เว้น 2 วัน ขึ้นแล้ว อุ๊ย ขอโทษพี่น้อง โดนกล้อง มันอยู่ใต้รากไม้นี่ งามๆ อุ้ย ป่านู่นมันคือจะขึ้นแบบนี้แล้วแหละ คุณตาก็ไม่อยู่บ้าน มองหาต่อเด้อ ช่วยกันหาพี่น้อง ป่าสวยอีกเหมือนเดิม แถวบ้านยายสนน่ะ ถ้าอุณหภูมิบวก 20 กว่าองศาขึ้นไป เห็ดไม่ขึ้นเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เมื่อเช้าบวก 12 องศาจ้ะ ต่ำกว่า 20 องศามาน่ะ เห็ดมันถึงจะขึ้น เห็ดมันดอกใหญ่สามสี่ดอกก็พอแกงเนาะพี่น้องเนาะ ยุงก็หลาย เอารถกับกระต้าจอดไว้นู่นเด้อ กระถางนู่น อันนี้เข้ามาในป่า ถือถุงหูหิ้วมา ตะกร้ามันใบใหญ่เกิน มองหาเห็ดก่อนเด้อ มาหานำกันเด้อ ทุกคนเอ้ย ตรงนู้นใช่หัวตอหรือว่าเห็ด <laughs> เฮ้ย แดดก็แยงตา คนเฒ่า โอ้ เห็ดอยู่ แต่ว่าเห็ดอะไรก็ไม่รู้ เห็ดหน้ามอมหน้าแหลม มองไปมันเป็นเห็ดหน้ามอมหน้าแลจ้ะ อุ้ย ลอยเข้ามาเอาก่อนยาย นี่ ลอยเข้ามาเอาก่อน ดอกนี่คือเห็ดอะไร ดูก่อนเด้อ เขี่ยดูเด้อพี่น้องเด้อ แต่บางคนเขาก็ว่า อุ๊ย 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 เขาก็ว่ามันกินได้เด้พี่น้องแบบเนี้ย ใครรู้ก็เขียนมาบอกยายเด้อ แต่ยายไม่เคยกินจ้ะ ยายก็เลยไม่กล้า ขออนุญาตเอาไม้เขี่ยเด้อ เพราะว่าเราไม่รู้ชนิดเห็ดจ้ะ ในหนังสือมันมีอยู่ แต่ว่าเราไม่รู้วิธี มันใช่อันที่กินได้ไหม เขาเรียกอะไรนี่แหละ เห็นพี่น้องที่เยอรมันเขาเก็บอยู่ใช่ไหม ใช่ชนิดเดียวกันไหมพี่น้อง ดูชัดๆ ยายสนส่องให้ดูเนี่ย เห็ดอะไรเขียนมาบอกยายเด้อ เขียนมาบอกยายสนนำ เพราะว่ายายไม่เคยกินน่ะ ก็เลยถ่ายทำมาให้พี่น้องดูว่า พิมพ์มาบอกยายสนด้วยว่ามันชื่อเห็ดอะไร มันกินได้ไหม ถ่ายชัดๆ นิดนึงเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย วันนี้เราถ่ายทำวันพุธเด้อพี่น้องจ๊ะ เขาบอกว่าพรุ่งนี้พฤหัส ศุกร์ เสาร์ฝนจะตก อีทีนี่แหละ อากาศแบบนี้ได้ใจมาก เห็ดมันจะขึ้นแล้วทีนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเอาไว้เด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย อันนู้นเห็ดอะไรนู่น ไปดูก่อนเด้อ หัวสีส้มหรือเปล่า มันมืดแล้วเด้อ ฟ้าเริ่มมืดแล้ว เห็ดดอกข้าวตอกจ้ะ ถ้าเห็ดพิษอันนี้มันขึ้นน่ะ เห็ดพิษอันนี้มันขึ้น เห็ดผึ้งมันก็ขึ้น มันขึ้นพร้อมกัน ดงเห็ดผึ้งกับดงเห็ดอันนี้น่ะ อยู่ใกล้ๆ กัน บางทีก็ไม่กล้าไปเก็บพี่น้อง อันนี้ก็ดอกนึง อันนี้เห็ดผึ้งน้อยเด้อ นกกิตตะติ เรียกแม่ตะติแหละ แต่มันแก่แล้วจ้ะ มันเฒ่าแล้ว โอ้ย ลมก็ลม แห้งแล้งพี่น้อง ดู อันนี้คืออะไรเอ่ย แอนแอนแอน เห็ดก็อยากจะงอก อยากจะงอก อยากจะขึ้น ลมก็ลม แล้งก็แล้ง เห็ดเผิ้งเด้อจ้ะ ลมแรงมาก ลมแรงสุดๆ พี่น้องเอ๋ย เห็ดเหลืองก็อยากจะขึ้น
ยายโชคดีมาอยู่ที่นี่
เห็ดเหลืองปะจ้อปะแจ้ขึ้นเต็มนี่
ดินแดนที่
น่ะเขาอยากจะขึ้น แต่บ้านยายสนช่วงนี้แล้ง
สีสันสวยงาม เปลี่ยนไปตามฤดูกาล ฤดูกาล และวันเวลา เก็บเห็ดเข้าป่าอย่างสุขใจ เก็บเบอร์รี่ที่มีสีสันสดใส ตกปลารักในการผจญภัย เข้าป่าเข้าใจ ยายเข้าใจไออุ่น
อาหารของคุณตาค่ะ
ยายมีแฟนเป็นหนุ่มแดนไกล และหลงรักเรื่องราวผจญภัย
คุณตาทำอาหารจานเด็ดกินเอง เมื่อกี้ไปเก็บถั่วได้มาตะกร้านึงจ้ะ
เข้าป่าเข้าใจ
คุณตาก็จะรีบกินแล้วจะออก
หลงรักกลิ่นอายฟินแลนด์
วันไหนก็รีบเด้อพี่น้องเด้อ
แดนที่อบอุ่นงดงาม ฟินแลนด์
วิ่งไปตากผ้าก่อน
ดินแดนแห่งรักงดงาม